ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่จะสอบของกรมราชทัณฑ์นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสรุปเนื้อหา ที่คิดว่าน่าจะออกสอบเรื่องหนึ่งของกรมราชทัณฑ์นะครับ ก็คือ 6 เสาหลักสู่อนาคตราชทัณฑ์นะครับ 6 เสาหลัก สู่อนาคตราชทัณฑ์ Key Foundation ก็คือการทิศทางการบริหารงานของราชทัณฑ์ของอธิบดีกรมราชทัณฑ์ ดร.อายุ สินธุพันธ์ ที่จะนำมาใช้ในปีพ.ศ. 2566 นะครับ สำหรับ 6 เสาหลักก็จะมี 6 เรื่องนะครับ ตามชื่อเลย อันดับแรกผมจะอ่านให้ฟังก่อนนะครับ แล้วก็ลำดับต่อไปก็จะ บอกหลักการจำ แล้วก็สุดท้ายก็จะอธิบาย เนื้อหารายละเอียดภาพรวมของ 6 เสาหลักนะครับ เริ่มที่หลักที่ 1 นะครับ หลักที่ 1 การขับเคลื่อนโครงการพระราชทาน Royal Project Initiative นะครับ จำภาษาอังกฤษไปด้วยนะครับเผื่อออก หลักที่ 2 การปฏิบัติต่อผู้ต้องขังตามมาตรฐานสากล International Standard หลักที่ 3 การปรับปรุงระบบทัณฑปฏิบัติ ให้สอดคล้องกับหลักทัณฑวิทยา Sentence Management หลักที่ 4 การสร้างความโปร่งใสโดยยึดหลักคุณธรรมและธรรมาภิบาล Good Governance หลักที่ 5 การสร้างขวัญกำลังใจให้บุคลากรเจ้าหน้าที่ Staff Morale หลักที่ 6 การส่งต่อผู้พ้นโทษและลดการกระทำผิดซ้ำ Social Reintegration ต่อไปเป็นหลักการจำนะครับสำหรับผมก็ให้คำ6คำ เพื่อที่จะ ลิงก์ไปถึง หลัก6หลักนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ราชทัณฑ์ปันสุข ให้ผู้ต้องขังช่วยงานเรือนจำ ด้วยความโปร่งใส ให้เจ้าหน้าที่และสังคม เชื่อมโยงยังไงนะครับ การที่ผมให้คำ6คำมานี้ เราจำ6คำนี้ได้เราก็จะนึก6ความหมายของหลัก6หลักที่ให้ไว้ในเบื้องต้นออกนะครับเดี๋ยวผมจะเชื่อมโยงให้ฟังแล้วก็จำไปด้วยกันเลยนะครับ ข้อที่1คือราชทัณฑ์ปันสุขก็คือการขับเคลื่อนโครงการพระราชทานนะครับ คือ Royal Project Initiative นะครับ ที่2ให้ผู้ต้องขังก็คือ การปฏิบัติต่อผู้ต้องขังตามหลักมาตรฐานสากลนะครับ คือจะตรงกับหลักที่2คือ International Standard นะครับ 3. ช่วยงานเรือนจำงานเรือนจำในที่นี้ก็คือหลักทัณฑปฏิบัตินะครับก็คือการปรับปรุงระบบทัณฑปฏิบัติให้สอดคล้องกับหลักทัณฑวิทยาหรือ Sentence Management นะครับ หลักที่ 4ด้วยความโปร่งใสก็คือการสร้างความโปร่งใส ตามหลักคุณธรรมและหลักธรรมาภิบาลนะครับก็คือ Good Governance นะครับ 4 ให้เจ้าหน้าที่ ขอโทษครับ 5 ให้เจ้าหน้าที่ก็คือ การสร้างขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่นะครับก็คือ Staff Moral นะครับ 6 และสังคมก็คือการส่งต่อผู้พ้นโทษ ลดการกระทำผิดซ้ำก็คือการคืนคนดีสู่สังคมนะครับก็คือผมให้คำ6คำมาอีกครั้งนะครับราชทัณฑ์ปันสุขก็คือการขับเคลื่อนโครงการ พระราชทานครับให้ผู้ต้องขังคือการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังตามมาตรฐานสากล ช่วยงานเรือนจำงานเรือนจำก็คือหลักทัณฑปฏิบัติก็คือการปรับปรุงระบบทัณฑปฏิบัติให้สอดคล้องกับระบบทัณฑวิทยา ด้วยความโปร่งใสก็คือการสร้างความโปร่งใส ตาม หลักคุณธรรมและ หลักธรรมาภิบาลนะครับให้เจ้าหน้าที่ก็คือ การสร้างขวัญกำลังใจให้เจ้าหน้าที่นะครับ โทษที และสังคมก็คือการคืนคนดีสู่สังคมหรือการส่งต่อผู้กระทำผิดลดการกระทำผิดซ้ำนะครับ ครับสำหรับ6ข้อและหลักการจำก็ผ่านไปแล้วนะครับทีนี้ก็จะไปอธิบายถึง รายละเอียดสำหรับแต่ละเสาหลักนะครับ เสาหลักที่1นะครับการขับเคลื่อนโครงการพระราชทานนะครับหรือ Royal Project Initiative นะครับ โครงการพระราชทานมีอะไรบ้างนะครับอย่าง โครงการราชทัณฑ์ปันสุขนะครับก็จะมี3ตัวชี้วัดก็คือ ผ่านเกณฑ์ประกวดเรือนจำดีเด่นนะครับแล้วก็ดำเนินงานพัฒนาระบบสาธารณสุขนะครับแล้วก็การจัดมุมราชทัณฑ์ปันสุขนะครับสำหรับโครงการราชทัณฑ์ปันสุข โครงการอีกโครงการหนึ่งก็คือ นี่ครับโคกหนองนา น้ำใจแห่งความหวังนะครับก็คือ ชื่อเต็มก็คือโครงการพระราชทานโคกหนองนาน้ำใจแห่งความหวังกรมราชทัณฑ์นะครับหรือเรียกสั้นๆว่า โครงการโคกหนองนานะครับมีอะไรบ้างนะครับคือการบันทึกข้อมูลผู้ ต้องขังกระทำผิดซ้ำ แล้วก็ การรายงานติดตามผู้ผ่านโครงการพระราชทานนะครับก็คือคนที่ปล่อยตัวพ้นโทษไปแล้วนะครับ แล้วก็ 3 การจัดการและดูแลห้องสมุดพร้อมปัญญานะครับอันนี้ก็คือเป็นโครงการพระราชทานอีกโครงการหนึ่งนะครับแล้วก็โครงการ กำลังใจ แล้วก็สุดท้ายโครงการ To be Number One นะครับสำหรับเสาหลักของ โครงการการขับเคลื่อนโครงการพระราชทานในเสาหลักที่1นะครับ ต่อไป หลักที่ 2 การปฏิบัติต่อผู้ต้องขังตามมาตรฐานสากล International Standard ก็คือมีตัวชี้วัดดังนี้นะครับ ก็ผ่านเกณฑ์ประเมินของเมเนล่าและข้อกำหนดของกรุงเทพ จำนวนผู้ต้องขังเสียชีวิต การหลบหนีก่อจราจล การจู่โจมตรวจค้น สิ่งของต้องห้าม แล้วก็ ดูแลระบบเสริมความมั่นคง อัตราความจุนะครับไม่เกิน 1.6 ตารางเมตรต่อคนครับ การพัฒนาเรือนจำ เรือนจำสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย จำนวนเรื่องร้องเรียนสภาพความเป็นอยู่ จำนวนโปรแกรมบำบัดฟื้นฟูแก้ไขพัฒนาพฤตินิสัย ก็ จำนวนผู้ต้องขังที่เข้าร่วมโปรแกรมและกิจกรรมนะครับ และก็ ผ่านเกณฑ์ประเมินต่างๆ ต่อไป หลักที่ 3 การปรับปรุงระบบทัณฑปฏิบัติให้สอดคล้องกับหลักทัณฑวิทยา Sentence Management เกณฑ์ประเมิน จำนวนผู้ต้องขังได้รับการจำแนกภายใน 30 วันหลังรับตัว จำนวนการลดชั้น เลื่อนชั้นผู้ต้องขังครบถูกต้อง การแก้ไขกฎกระทรวงและระเบียบที่เกี่ยวข้อง การศึกษา แนวทางกำหนดสิทธิประโยชน์ให้สอดคล้องกับลักษณะพฤติการการกระทำความผิดของผู้ต้องขัง การกำหนดแนวทางการย้ายผู้ต้องขังให้สอดคล้องกับประเภทของเรือนจำ ข้อกำหนดพิจารณาทบทวนกิจกรรม ชี้วัด และก็ปัจจัยเชิงบวกสำหรับการปรับ ชั้น 4 หลักที่ 4 การสร้างความโปร่งใสโดยยึดหลักคุณธรรมและธรรมาภิบาล Good Governance จำนวนร้อยละเจ้าหน้าที่ที่ถูก ลงโทษทางวินัย กรณีทุจริตและประพฤติมิชอบ การประชาสัมพันธ์ช่องทางการร้องเรียน การเพิ่มช่องทาง ร้องเรียนแจ้งเบาะแสการทุจริต การส่งเสริม คุณธรรมหลักธรรมาภิบาลให้แก่เจ้าหน้าที่ แล้วก็ คะแนน ITA ของอันดับต้นๆของกระทรวง ITA ตัว T นี้ย่อมาจาก Transparent หรือความโปร่งใสนะครับสำหรับปีพ.ศ. 2565 กรมราชทัณฑ์ก็ได้ระดับ AA นะครับ หรือคะแนนที่ 99.49 ได้อันดับหนึ่งของกระทรวงยุติธรรมนะครับ ในเรื่องของความโปร่งใส หลักที่ 5 การสร้างขวัญกำลังใจบุคลากรเจ้าหน้าที่นะครับ Staff Moral นะครับ มีอะไรบ้างก็คือ 1. จัดสวัสดิการให้กับเพิ่มเติมให้กับเจ้าหน้าที่ การสร้างความสมดุลนอกจากชีวิตการทำงาน การส่งเจ้าหน้าที่เข้าร่วมอบรม การมอบทุนการศึกษาให้แก่ครอบครัวเจ้าหน้าที่ การจัดกิจกรรมให้คำปรึกษา การมอบรางวัลบุคลากรต้นแบบ การมอบเงินรางวัลช่วยเหลือสิ่งของช่วยเหลือ การสำรวจความพึงพอใจ จำนวนเจ้าหน้าที่ลาออกโอนย้าย ส่งเสริมการออม ลดภาระหนี้สิน พูดคุยสอบถามปัญหาผู้ใต้บังคับบัญชา สุดท้ายข้อที่ 6 การส่งต่อผู้พ้นโทษ ลดการกระทำผิดซ้ำ Social Reintegration มีผลการดำเนินงานของศูนย์แคร์ การกระทำผิดซ้ำของผู้ที่ปล่อยตัวออกจากเรือนจำ จำนวนผู้พ้นโทษมีงานทำ จำนวนผู้เข้าใช้บริการศูนย์แคร์ จำนวนภาคีเครือข่ายที่เข้ามาช่วย การจัดกิจกรรมส่งเสริมให้โอกาสผู้พ้นโทษ การมอบเงินทุนในการประกอบอาชีพผู้พ้นโทษครับ อันนี้ก็คือรายละเอียดของ 6 เสาหลักนะครับ อันนี้เป็นภาพรวม ผมจะทวนการจำให้อีกครั้งนะครับ แล้วก็ค่อยไปทวนอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่จบคลิปนะครับ การจำก็คือราชทัณฑ์ปันสุขก็คือการขับเคลื่อนโครงการพระราชทานนะครับ ให้ผู้ต้องขังก็คือการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังตามหลักมาตรฐานสากล ช่วยงานเรือนจำ งานเรือนจำก็คือหลักทัณฑปฏิบัติก็คือการปรับปรุงระบบทัณฑปฏิบัติให้สอดคล้องกับระบบทัณฑวิทยา ด้วยความโปร่งใสก็คือการสร้างความโปร่งใสตามหลักคุณธรรมและธรรมาภิบาล ให้เจ้าหน้าที่ก็คือการสร้างขวัญกำลังใจให้เจ้าหน้าที่และสังคมหมายถึงการคืนคนดีสู่สังคมคือการลดการกระทำผิดซ้ำแล้วก็การส่งต่อผู้ต้องขังนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ฝากติดตามคลิปอื่นๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ